สามต่อห้านะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าต้นฟลุ๊คสารคามกระทืบมามั่งโดนเกี่ยวอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเอาลบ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 ยกยกยกโอ้โหกล้องก็ไปพอกล้องนะครับตอนเนี้ยเอาว่าไง กระทืบมาเรียบร้อยโอ้โห
ต้นฟลุ๊คสารคามได้แต้ม แต้มสี่ต่อห้า
สี่ต่อห้านะครับ ต้นฟลุ๊คเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เอาปาดยอดไปเรียบร้อยโอ้โห
ส่ง ต่อสี่
ห้าต่อสี่ เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามา กระทืบมาโอ้โหเอาแล้วครับ
อ่ะพร้อมหก ต่อสี่
หกต่อสี่นะครับเอาลงด้วยโอ้โห เจ็ดต่อสี่นะครับ เอาเสิร์ฟไปที่เดิมเปิดเอายก ปาดมาโดนเกี่ยวแน่นอนเอาแล้วอยู่ที่เจ้าที่เจ้าที่ว่าไงปาดไปเรียบร้อยไหม เรียบร้อย ไปแล้วครับแต้มหนีห่างไปอีกแต้มแล้วครับตอนนี้
แต้ม แปด ต่อสี่
แปดต่อสี่นะครับ ไม่ข้ามนะครับ
พร้อมครับสี่
ขอบคุณ
ต่อแปด
ป๋าพงเดชนาผู้สร้างนะครับผู้สนับสนุนเพจนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกว่าไงว่าไงปาดไปหยอดไปข้ามโอ้โห
สารคาม
ห้าต่อแปดนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเรียบร้อย
แปดต่อห้า
แปดต่อห้านะครับเอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าต้นพวกปาดมาเรียบร้อย
ห้า ต่อแปด
ห้าต่อแปดนะครับต้นฟลุ๊คเสิร์ฟมาดีดีเปิดหนึ่งยกดีดีว่าไงปาดยอดไปเอาแล้วไม่ข้าม
ต้นฟลุ๊คจากสารคามได้แต่ ต่อแปด
หกต่อแปดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา กระทืบไปโอ้โหกระทืบหน้าตาข่ายนะครับ แปดต่อหกเอาเสิร์ฟ อยู่ที่ต้นฟลุ๊คเขียวมา
แต้มหก ต่อแปด
เอาเปิดหนึ่งเอายก ปาดไปเอา โอ้โหโดนเกี่ยวหลังเท้าต้นฟลุ๊คนะครับ
ข้ามได้แต่
แล้วอาศัยลูกที่สองนะครับข้ามเขียวมา
แต้มเจ็ด ต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับต้นฟลุ๊คตามหนึ่งแต้มนะครับดีเปิดเอา เอาแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับแปดต่อแปดแล้วครับ
ได้แต่
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายก กระทืบเอา
ต้นฟลุ๊ค ได้แต่
เอาเปิดหนึ่งยก ว่าไงเจ้าดี้ปาดยอดไปเอาต้นฟลุกเปิดหลังเท้าเอาโอ้โห
แปดต่อเก้า
เอาเปิดหนึ่งเอายกต้นฟุกกระทืบมาโอ้โหกระทืบดีนะครับ
แต้มเก้าต่อแปด
เก้าต่อแปดนะครับต้นฟุกนำอยู่เอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเรียบร้อย แปดต่อเก้าเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายกต้นฟุกปาดมาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เจ้าที่กระทืบไปเรียบร้อย
แต้มเท่าเก้า
แต้มเท่ากันนะครับเก้าต่อเก้า เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอาแล้ว เจ้าที่มีลูกเสิร์ฟนะครับตอนนี้
นักกีฬาพร้อม สิบต่อเก้า
ทักทายทั้งสี่ร้อยกว่าท่านนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอา เปิดไม่ดีเอาเรียบร้อยแล้วครับ
สิบเอ็ด ต่อเก้า
เอาแดง เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบมาเรียบร้อยโอ้โห
เปลี่ยนทรง พร้อม เก้า ต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายก ปาดทืบเรียบร้อย
แต้มสิบเอ็ด ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้าจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ขึ้นแท่นได้หรือไม่เอาแล้วครับอยู่ที่ต้นฟุกกระทืบมาโอ้โหยังเอาตัวรอดได้นะครับต้นฟุกสารคาม
แต้มเก้าต่อสิบเอ็ด
ชลบุรีชัดเจนครับคุณอธิพันธ์นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าที่กระทืบเอา โอ้โหปาดใส่เน็ต
สารคามได้แต่
เอา
สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ต้นฟุกเสิร์ฟมาเจ้าดีดีเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาดีดีว่าไงกระทืบไปเรียบร้อย ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบนะครับดีดีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วครับ จะเสิร์ฟดีเป็นแต้มหรือไม่นะครับ
ต่อสิบ
เอฟ ซี ตักห้วยขวางเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาปาดมาเรียบร้อยจะแต้มเท่านะครับ
ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมาเจ้าดีเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป ปาดไว้เรียบร้อย สิบเอ็ดต่อสิบ จะขึ้นแท่นได้หรือไม่เอาเปิดหนึ่งเอาละครับต้นฟุกปาดมาเรียบร้อยโอ้โห
แต้มสิบ ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายก ปาดไปเรียบร้อยโอ้โห สิบเอ็ดต่อสิบนะครับเอาเปิดหนึ่งเอาแล้วครับต้นฟุกยังวิ่งได้อยู่ปาดมาดูโอ้ยเจ้าดีเกี่ยวลอดขา สิบต่อสิบเอ็ด เอาเปิดหนึ่ง เอายก กระทืบไปเรียบร้อย
ต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับเจ้าดีดีเซอร์ไปเอาเปิดหนึ่งโอ้โหเจ้าฟุกยังได้อยู่เอาปาดมาโอ้โหเจ้าดีดีเกี่ยวไม่ขึ้น
ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ด เอาโอ้โหลูกลูกไหลตามเน็ตลงนะครับ
ได้แต้ม
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
แต้มเท่าสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟออกนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปาดเอาเรียบร้อยโอ้
แต้มเท่าสิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาดีเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปเจ้าดีเขียวไปโอ้โหตะกร้อลั่นไปแล้วนะครับเจ้าผู้
เปลี่ยนทรง
เปิดไม่ได้นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเปิดเข้าไป อยู่ที่เจ้าปาดมาโดนโอ้โหเจ้าดีเกี่ยวไม่ขึ้น
เปลี่ยนทรง
เอาเปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเรียบร้อย
แต้มเท่าสิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดแต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้ม เอาละครับต้นฟุกปาดมาเรียบร้อยโอ้โห
สิบเอ็ด ต่อสิบเอ็ด
เอาเสียงหายเลยครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าที่กระทืบไปเอาเจ้าเอายกเข้าไป เปิด ยก กระทืบยอดไปเอาเจ้าเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เปิดหนึ่ง เอายกเจ้าที่ปาดไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาปาดไปโดนเกี่ยวโอ้โห เอาแล้วครับ
แต่ โอ้โห
เอาแล้วครับตอนนี้
นี้เอาไปห้าดาว แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ
แมตช์พอยต์ครั้งหนึ่งของเจ้าต้นฟุกสารคามนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกม ดีที่เปิดหนึ่งเอายก กระทืบไปเอาโดนเจ้าฟุกเกี่ยวได้ ปาดมาเรียบร้อย เอาแล้วครับ
โอ้โห
จบเกมนะครับตอนนี้ ฝั่งต้นฟุกสารคามเอาชนะ
ด้วยสกอร์
เจ้าดีดีบ้านมะขามไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับ
ดีใจกับผู้ชนะอย่าง
โอ้ขอบคุณทั้งสี่ร้อยท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ